ดีการเลี้ยงเปผลผลิตของมันกี่เปกี่ได้ก็เพิ่มขึ้นมาผมก็ต้องเลย อ่าเลือกซื้อรถ ที่แข็งๆรับน้ำหนักได้มากครับมิตซูตัวนี้มั่นใจได้ครับ สวัสดีครับผมนายธนวัฒน์อิ่มเอิบนะครับทำอาชีพสวนปั๊มน้ำมันทำสวนทำสวนยางแล้วก็เป็นเปทำอาชีพเสริมครับผม พอดีมีพอจ่ายอยู่หนึ่งกันการจ่ายงานของมันก็ ใช้ได้ใช้งานดีมันตุกนักแข็งแกร่งทนทาน ตรวจวิ่งได้ดีพอดีการเลี้ยงเปผลผลิตของมันกี่เปกี่ได้ก็เพิ่มขึ้นมาผมก็ต้องเลย อ่าเลือกซื้อรถ ที่แข็งๆรับน้ำหนักได้มากครับมิตซูตัวนี้มั่นใจได้ครับ รถไม่มีอาการ สั้นหรือว่ากระตุกในการจ่ายความเร็วหรือว่าช่วงหลังอะไรก็นึบดีระบบข้างในดิฟล็อกไรกันนี้ก็ให้มาพร้อมนะครับผมมีเซ็นเซอร์วัดเคไม่วัดน้ำมันใช้ระยะทางหรือว่าโรบไรขึ้นง่ายชัดเจนมากครับ ครับถ้าใครสนใจรถมิตซูบิชิไทรทันติดต่อเซลล์บิดาได้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับในการดูแลเอกสารแนะนำช่วงจ่ายรถ จ่ายไรไม่ต่อติงลูกค้าบริการร่างการใกล้ได้ยอดเยี่ยมมากเลยครับผมใครจะต้องการเลือกจ่ายรถผมก็แนะนำมิตซูบิชิไทรทันติดต่อได้ที่มิตซูชูเกียรติกระบี่ ได้เลยครับ